ตายได้ยังวะ
อืมขึ้นแล้วละ
ตายได้ยังวะ เอ๊ะ
This match will get red hot. Now go!
เอ๊ะ เป็นอะลืมเอา ability มาผิด
แป๊บนึงเดี๋ยวกูมา
ว้า เปิดมาก็ตายเลย เปลี่ยน ability อืม ไม่น่า work เปลี่ยนเป็นนี่
A brawl is surely brewing. You're up.
โอ้ ดูดหมึก เออ
A brawl is surely brewing. Here goes.
เฮ้ย มัวแต่มองเป็ด
นั่งเป็นเด็กแบบ
เออ ตัวนี้ดูไม่ค่อยยากนะ
Slam and then some. It's on.
จะดูอะ
เดี๋ยววะมาดูนะ เออ เออ โอ้โหย ไอตัวนี้ มีคนทำมันเป็นตัวที่ทำหัวร้อนได้ง่ายอยู่นะ
ผมเบรกเล่นเกมนี้ไม่เคยหัวร้อนนะ เออ ก็ลืมดูตลอดเลย
รู้สึกว่าคิดไปเองหรือเปล่าคือถ้าเกิดอัพลงคลิปปั๊บเสียงกูมันจะดังอยู่ในระดับหนึ่งเลย
ดังมากครับ เสียงวัสดุโคตรดังไอ้เบรกลดเสียงวัสดุแบบแบบเสียงวัสดุดังมาก ลองพูดดิ
ฮัลโหล
ดังมาก พูดไปสิ
อ่าฮะ ว่าไง อยู่ไหม
ดังดังดัง
Good day for a swell battle. It's on.
โอ้ เป็นขอจับทางไอ้บอลตัวนี้แบบ
อืม
เริ่มจับทางได้ละ เออ โอ้ง่ายอยู่ไม่ยากเท่าไหร่เฟสแรกๆนะเฟสหลังๆไม่รู้ โอ้ยหมดจะมองเป็ด โอ้
เออ
อืม